หุ้นจีนเนี่ยน่าจะถึงจุดฟื้นตัวแล้ว แต่หลายคนเตือนว่าการขึ้นมาอย่างร้อนแรงรอบนี้เขามองว่าช่วงประมาณเดือน
อืม
June หรือ July เนี่ยน่าจะมี correction อีกสักครั้งหนึ่งการที่มันขึ้นมาได้แรงขนาดนี้ ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะพี่ณัฐะอยากเข้าหุ้นจีนรอ correction ไหม รอบนี้เนี่ย upside ที่พี่ณัฐะบอกว่ามันมหาศาลเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนคือหุ้นจีนเนี่ยจะถึงขั้นกลับไปถึง high เดิมได้ไหมเพราะสมัย high เดิมเนี่ยทั่วโลกอะครับลงทุนในหุ้นจีนแล้วมองเห็นอนาคต แต่วันนี้ต่างชาติเนี่ยถอนออกไปเยอะมาก
คนรับรู้แล้วก็รับจริงๆว่าเฮ้ยจีนรอบนี้มันฟื้นจริงเนี่ยคือต่างชาตินะครับ New Normal ของอเมริกาหลังแฮมเบอร์เกอร์คืออะไร เงินเฟ้อการเติบโตดอกเบี้ยต่ำยาวนานใช่ไหม พอต่ำยาวนานปุ๊บมันเกิด winner ขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นบริษัทที่คุณเติบโตอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นอสังหานี่ไม่ได้เป็นอะไรที่คุณต้องเข้าไปช่วย เขาได้ดอกเบี้ยต่ำยาวนานเป็นแต้มต่อจีนขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่มีปัญญาที่จะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ดอกเบี้ยก็ต่ำยาวนานไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจีนคล้ายๆกับอเมริกา New Normal สมัยหลังแฮมเบอร์เกอร์ดอกเบี้ยต่ำยาวนานไปหาสิ
อืม
บริษัทอะไรที่คุณจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำยาวนานมันมีอะไรที่ดีอยู่แล้วแล้วมันกลับได้ดอกเบี้ยต่ำมันเหมือนได้แรงกระตุ้นที่เกินปกติอ่ะ ไอ้บริษัทพวกนั้นเนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งตลาดแล้วนักลงทุนก็รู้
อืม
fund manager ก็รู้ก็แห่เข้าไปซื้อหุ้นกลุ่มเดียวกัน เพราะไอ้หุ้นกลุ่มอย่างเนี้ย มันจะไปได้ดี
ตอนนี้เราไปหุ้นจีนกันครับทุกท่านครับ พี่ณัฐะครับตอนนี้พี่ณัฐะให้
อืม
bottom line แต่ต้นรายการแล้วว่าหุ้นจีนรอบนี้ขึ้นมาไม่ได้ให้ขาย แต่นี่ขออนุญาตนะครับจากหลายๆคนที่ผมคุย อ่าหรือว่า expert ในหุ้นจีนหลายคนเนี่ยเขาก็มองเหมือนเหมือนพี่ณัฐะนะว่าหุ้นจีนเนี่ยน่าจะถึงจุดฟื้นตัวแล้ว แต่หลายคนเตือนว่าการขึ้นมาอย่างร้อนแรงรอบนี้เขามองว่าช่วงประมาณเดือน
อืม
June หรือ July เนี่ยน่าจะมี correction อีกสักครั้งหนึ่งการที่มันขึ้นมาได้แรงขนาดนี้ พี่ณัฐะมองยังไงจุดนี้ไม่ใช่จุดขายแต่ระยะสั้นเนี่ย เก็บมันสักหน่อยมาพี่หรือยังไงอ่าหุ้นจีนครับ
คือถ้าคนที่ฟังฟังกันมาเนี่ยจะบอกอย่างนั้นก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเขาติดบานเลยแล้วก็อาจจะมี position ที่แบบเยอะมากอยู่ในพอร์ตเนี่ยนะ
อืม
คือขึ้นมาถึงจุดเนี้ยคุณลองยืดกราฟออกไปสักสามปีเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันขึ้นมาได้แบบนิดเดียวเอง แล้วก็การที่จะขายออกไปก็คือ
ใช่
ก็คือการ short against port แล้วก็เหมือนกันการ short เพื่อลุ้นให้มันลงอะนะ ลุ้นให้มันลงจากจุดที่มันอยู่ข้างล่างอยู่เลยมันก็ทำใจยากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ลงอะ เพราะถามว่าที่คนบอกว่าเดี๋ยว June July เดี๋ยวมันจะลงไปอะลงแล้วคือเอ่อคนที่บอกเนี่ยลงแล้วก็ทำอะไร
อืม
จะทำอะไรกับมันก็ซื้อถูกปะล่ะ คือเขาถ้าเขาจะขายคนที่ขายเนี่ยคือขายเพื่อที่จะไปซื้อให้เอ่อเล่นสักรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือจะซื้ออยู่ดีอ่ะ
ใช่
มันก็คล้ายๆกับ มันก็คล้ายๆกับบิตคอยน์อ่ะ ใช่ป่ะที่บอกให้เดี๋ยวมันจะลงก็
อืม
<laughs> คือที่บอกว่าจะลงลงก็พอลงแล้วคุณทำอะไร
โอเค
ผมว่าจะซื้อไงจะขายเนี่ยเพราะอยากจะซื้อ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออมันจะลงไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าหรือว่าไอ้ถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะลงไปจริงหรือเปล่า มันก็ บอกยากมากอ่ะที่แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ reward ของการที่คุณ short against port แล้วเพื่อไปรอรับเนี่ย เท่าไหร่มันก็ไม่รู้ไงคุณอาจจะมีจินตนาการอยู่ในใจอ่ะเพียงแต่ว่าไอ้อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ที่ว่า assumption มันคล้ายๆเมื่อกี้ <coughs> คุณจะขาย short against port ดีไหมหรือคุณจะถือข้ามไป
อืม
การถือข้ามไปแต่ถ้าไม่คุณพลาดโอกาสของไอ้รอบอันนี้ ที่คุณจะขายแล้วก็ได้ลงไปรับใหม่คุณอาจจะได้หน่วยมากขึ้นคุณอาจจะได้เงินเหลือถ้าเกิดคุณซื้อหน่วยเท่าเดิมใช่ป่ะอ่าไอ้คุณยอมสละไอ้นี่ไหมที่การถือไปที่การถือไปแล้วก็เอาเอาไอ้ที่ไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันขึ้นไปถึงเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม อืม
วันนี้เขายอม short แปลว่าอะไรเขามองไม่เห็นข้างบนมากเท่าไหร่มั้งหรือเขาจะมั่นใจในจังหวะของเขาไอ้มั่นใจในจังหวะเนี่ยยากนะ
ครับ
แต่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นข้างบนมากเท่าไหร่มั้ง
อืม
เลยยอมที่จะสละข้างบนได้แต่ถ้ามันพลาดนะถูกป่ะ
พี่ณัฐผมผม ผมขออนุญาตถามแทรก ขออนุญาตถามแทรก เพราะจุดนี้ผมเข้าใจแล้ว แต่ว่า ว่า ว่าการ short against port เนี่ยมัน มันไม่ดียังไง แต่ว่าถ้ามองในมุมเทคนิคแบบพี่ณัฐะ สิบเอ็ด วันติดต่อกันแล้วหุ้นจีนวันเนี้ยขึ้นมาเนี่ย ซี เอส ไอ สามร้อย ขึ้นปุ๊บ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  สองอาทิตย์ติด พี่ณัฐะให้น้ำหนักทางเทคนิคไหมครับว่า เฮ้ย ถ้าทางมองทางเทคนิคเนี่ยมันต้องมี correction บ้างนะ หรือพี่ณัฐะตอนนี้มองจากมุม อ่า fundamental อย่างเดียวว่ามัน มันผ่านจุดต่ำสุดแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมไม่สนละเล็กๆน้อยๆจะไปเก็บนิดหน่อย pick pick อะไรนะ pick a penny on a highway เนี่ยไม่สนใจนะครับ
ใช่คือ
สู้ถือไว้เต็มคำดีกว่ายังไง พี่ณัฐะดูเทคนิคบ้างไหมอืม
ได้ คือเอางี้ คือมันพลาดได้ คือผมเห็นเคยเป็นเพราะว่ามันหลักการเนี้ยหลักหลักหลักการนี้เลย คือผมเห็นข้างบนมันมันใหญ่โตมโหฬารมากอ่ะจนกระทั่งไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ถึงมันจะลงไปสักแบบสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยอะผมพร้อมจะปล่อยไปได้ เพราะผมเห็นข้างบนที่ยาวไกลมากสำหรับหุ้นจีนนะ
มันเป็นแค่เพนนี่ อืม พี่ณัฐะเห็นไฮเวย์นะ มันยาวไกลมันใหญ่
ใช่
อย่าไป อย่าไปเพ้อ
ขนาดไอ้สามปีที่ผ่านมาผมยังไม่ปล่อยเลย แล้วภาษาอะไรที่จะตรงเนี้ยว่าไอ้ไม่กี่เดือน
แวะ อืม
<laughs> เดือนสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมจะปล่อยไป มันจะเป็นงั้นเหรอผมพูดถึงคนที่ถือว่าสามปีด้วยนะคุณจะทำงั้นจริงเหรอใช่ป่ะ
โอเค อืม ถ้างั้นกลับกันคำถามกลับกัน
สมมติว่า
ถ้าคนที่ยังไม่มีของอะพี่ณัฐะ อยากเข้าหุ้นจีน รอ correction ไหม อืม ถ้าถามกลับด้านเนี้ย
หลักการเดียวกันคืออยู่ที่ว่าคุณเห็นข้างบนผมเห็นข้างบนชัดเจนเห็นข้างบนชัดเจนเพราะฉะนั้นผมไม่รอ
ไม่รอ อา โอเค
คือคือเข้าไปแล้วติด
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเจอด่าอะไรอะไรเงี้ยผมก็ไม่เป็นไรนะคือคือคนไม่มีเนี่ยอาจจะมีเอ่อการตัดสินใจได้ทั้งสองทางนะแต่ผมก็บอกว่าถึงอย่างนั้นก็ก็เอานะเอาก็คือเอาอ่ะก็คือไม่รอแต่คนที่ติดสามปีผมบอกได้เลยว่าคุณอย่าทำอย่างนั้นผมบอกได้เลยมันคล้ายๆกับว่าคุณพยายามจะไปแก้ปัญหาไอ้สามปีที่ผ่านมาว่าไอ้ลูกนี้นะขายไปก่อนใช่ป่ะแล้วลงไปได้ซื้อต่ำลง
อืม อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออคุณไม่ได้ทำไงใช่ป่ะถ้าทำไปก็ดี อ่าไม่ได้ทำไงแต่คุณทำอย่างเงี้ยแล้วคาดหวังว่ามันจะลงไปสักสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเว้ยคุณไม่ได้ทำรอบที่ลงไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่คุณกลับทำทั้งทั้งที่คาดหวังว่ามันจะลงไปสักสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกลับพลาดอีกเว้ย
อืม อืม
มันสุดไหมเพราะฉะนั้น risk reward ของคนที่ติดมาเนี่ยผมไม่ทำอย่างนั้นแน่แน่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทำแน่แน่
อืม โอเค ผมว่า ผมว่ามุมมองใน direction ชัดเจนสำหรับพี่ณัฐะแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะ ถ้าคุณมีของ อะ ยังไม่มีเนี่ย อาจจะ อาจจะตัดสินใจได้หน่อย แต่ถ้ามีของเนี่ย มันยากมากที่จะมา cut loss ณ จุดนี้ เพราะฉะนั้นพี่ณัฐะยังมองว่ายังไง อนาคตเนี่ยมันใหญ่มาก พี่ณัฐะมองว่ายังไงการมีของไว้ก่อนนะครับ
ใช่คือ
การดีกว่า
คือไม่ได้ cut loss ด้วยนะแค่ short against port นี่ผมว่าคุณก็ทำอะไรที่เสี่ยงมากแล้ว
อืม
ที่รอสามปีแล้วลงมาเท่านี้แล้วคุณมานั่ง
ครับ
short เพื่อเอาสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผมว่ามันไม่คุ้มเลยแม้ด้วยประการทั้งปวงที่จะทำอ่ะคนที่คนที่ติดมาสามปีอ่ะ
อืม โอเค ถ้างั้นถามต่อพี่ณัฐะ เรื่อง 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 direction ชัดเจนแล้ว แต่ผมถาม fundamental หน่อย วันนี้ทำไมพี่ณัฐะถึงบอกว่าไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ วันนี้แต่ว่าผมรู้แหละว่าไกลๆจีนใหญ่มาก แต่ว่าในช่วง short term เนี่ย อะไรทำให้พี่ณัฐะมั่นใจว่าขาลงมันจบแล้ว เรามาคุยเรื่องพื้นฐานหุ้นจีนหนะครับ ไอ้วิกฤตอสังหาเนี่ยมันฟื้นหรือยัง
อ่ะ
ไอ้สงครามชิป สงคราม trade war สหรัฐมันก็ยังอีรุงตุงนางอยู่ และอีก อีกมันเป็นแค่ sentiment ที่สีจิ้นผิงเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจนี่หรอครับ หรือมันมีอะไรครับที่เปลี่ยนไปทางพื้นฐานณเวลานี้
อ่ะนี่ผมขอเข้าเนื้อหาบทความที่ผมเพิ่งเขียนไป Third Year Lucky นะมันมี
ได้ครับ
Third Time Lucky ใช่ไหมคนหลายคนก็เชื่อว่าสิ่งดีๆมันอาจจะมาในความพยายามครั้งที่สามผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องธรรมชาติก็คือถ้าเกิดคุณมาถูกทางเริ่มเรียนรู้แล้วบางทีสิ่งดีๆมันก็อาจจะมาในความพยายามครั้งที่สามหรือปัญหาหลายอย่างมันใช้ทั้งเครื่องมือทรัพยากรกระบวนการและเวลาในการแก้ถูกไหมเมื่อคุณ
<chuckles>
input ใส่เข้าไป สามสี่ อย่างเนี่ยแล้ว <coughs> มันถึงเวลาของมันเวลามันเป็นเป็นอีกตัวแปรหนึ่งมันก็แค่แก้ปัญหาตัวมันเองท่านเองคล้ายๆวิกฤตหลายๆวิกฤตที่จีนเนี่ยทำไมถึงเป็น third year lucky ในสายตาผมจีนเนี่ยดอยเมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ดตรุษจีนนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเอาหัวเรื่องหัวหัวเลยเนี่ยคือ common prosperity ใช่ไหมตอนนั้นคือสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
นี่เขาบอกว่าจีนเข้าโควิดก่อนออกโควิดก่อนทุกอย่างดูดีนั่นแหละก็คือดอยเลยถูกป่ะเดี๋ยวเรา common prosperity ก็มาก็เหมือนกับทำตัวเองนะหมายมาความไม่เข้าใจของคนข้างนอกอาจจะมาจากนโยบายของเขาเองมันมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้มันขัดแย้งกับนักลงทุนอย่างรุนแรงใช่ไหมก็เลยมีการแบบลงไปอ่ะหุ้นก็สูงด้วยราคาหลายอย่างมันประกอบกันที่สองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นปีแรกนับหนึ่งนะ
อืม ใช่
ปีแรกที่คนลุ้นว่าจะฟื้นตัว สองพันยี่สิบสอง ตอนแรกมันก็ฟื้นมาค่อนข้างดี แต่ว่าเจออะไรไตรมาสสอง เซี่ยงไฮ้ล็อกดาวน์ นะ
อืม
คนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว แต่ว่าจีนเนี่ยกลับล็อกดาวน์ แล้วก็เจออยู่กับเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยจนกระทั่งถึงไตรมาสสามต่อไตรมาสสี่เลย นะแล้วก็มีข่าวลือด้วยว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว มีการลุกฮือจะมีการปฏิวัติสีจิ้นผิงด้วยตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมมีม็อบกระดาษขาวใช่ไหม ถึงปลายเดือนตุลาคมเลยถึงมิเออเอจนถึงพฤศจิกายนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันก็เริ่มที่จะกลับทิศ มีสีจิ้นผิงเจอไบเดนด้วยนะที่บาหลีใช่ไหม
อืม
เจอครั้งแรกแต่นั้นหุ้นขึ้นสามเดือนพฤศจิกาธันวามาถึงมกราสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสามนี่ถือว่าเป็นปีที่สองที่ลุ้นขึ้นถูกไหม second time
อืม
โอ้ยมาดีมากเลย แต่ว่าเจออะไร สองพันยี่สิบสามปลายเดือนมกราต่อต้นเดือนกุมภาบอลลูน
ใช่
บอลลูนนี่เป็นจุดที่ทำให้ไม่รู้ไบเดนใช้เป็นข้ออ้างอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าสัมพันธ์สหรัฐกับจีนซึ่งดีมาหลังจากเจอบาหลีมาสามเดือน แย่ลงทันที แล้วสงครามรัสเซียยูเครนก็ลากยาวมาไม่ยอมจบตั้งแต่สองพันยี่สิบสองใช่ไหมแล้วก็มีการแบ่งข้างกัน
ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมบอลลูนมันมาจากไหนอะไรยังไงพี่ณัฐะวันนี้
ก็ไปถามจีนก็บอกตรวจอากาศไปถามอเมริกาก็บอก spy แน่นอน ไปเก็บมาจากทะเลก็ไม่ได้มีผลอะไรออกมา
อืม
ก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันจะเป็นข้ออ้างหรือเป็นอะไรผลมันก็เกิดขึ้นแล้วไม่ได้สำคัญที่บอลลูนถูกป่ะแต่ว่ามันจะเอากันน่ะ
อืม ครับ
มันเอากันก็คือมันก็เล่นกันมาถึงทุกวันนี้มี trade war tech war
อืม
capital financial war สารพัดเนี่ยก็มาจนถึงจุดเนี้ย นะแล้วก็สองพันยี่สิบสามนี่ก็ยังมีเอ่อเอเวอร์แกรน นะเอ่อฝีอสังหานี่ก็ผ่าก็ปะทุกันตรงกันตรงสองพันยี่สิบสามเนี่ย แล้วก็เศรษฐกิจก็เอ่อดูแย่ นะครับสัมพันธ์กับชาติตะวันตกแล้วก็โดน sanction สารพัดเลย เรื่องสงคราม <coughs> จนมาถึงมีสงคราม ตุลานี่ก็มีสงคราม อิสราเอลฮามาสก็มาซ้ำนะก็เป็นสงครามเย็นอีกอันหนึ่งผมมองอย่างนั้นนะ
ครับ
นะแล้วก็ย่ำแย่มากจนกระทั่งไอ้สองพันยี่สิบสี่เนี่ยคือ third year third time ผมเปิดปีมาด้วยการแบบว่า third time lucky ไปพูดบางรายการเลย third time lucky อย่างเนี้ยคิดว่ามันลุ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏต้นปีโดนอะไร ต้นปีเนี่ยมันเป็นการลงแบบที่ไอ้ช็อตสุดท้ายของการลงแล้วไปเจอตรงกุมภาอะไรแถวๆนั้นนะ
อืม
คุณเห็นการลักษณะการลงของมันไหมและเห็นข่าวที่เข้ามาด้วยป่ะผมเชื่อนะ คือจำได้ไหมว่า ประมาณสักปลายปีที่แล้วอ่ะมันมี product นะที่เป็นพวกเอ่อ complex return หลายๆตลาดเลยบางทีก็ไปลิงก์กับเอ่อพวกหุ้น
อืม
tech แล้วก็มีส่วนที่ลิงก์กับหุ้นจีนใช่ไหม complex return พวกนี้เขาสัญญาว่าอะไร นะ return เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเอ่อบวกลบแกว่งตัวไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคุณจะได้ participate ใน
อืม
return อันนั้นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดมันออกช่วงเนี่ยออกนอกช่วงมันคือ knock out knock out แล้วคุณก็ได้แค่ risk free rate นะผลตอบแทนบอลอะไรประมาณนี้แล้วก็ล็อกเงินไป ไอ้ product อย่างเนี้ยผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันไม่ดีหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามันมีอย่างนี้อยู่ แล้วข่าวที่ออกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่า มันโดน exploit โดยนักลงทุนบางกลุ่มถูกไหม เฮ้ย
อืม
หรืออยากจะได้กำลังจะได้ return participate return แล้วใช่ไหมถ้าอยู่ในช่วงอ่ะ ถ้าเกิดมันลงอยู่เนี่ย ถ้าลงไม่เกินคุณได้ participate แต่ถ้าลงเกินจน knock out เนี่ยคุณอดเลยนะ ก็มีคนพยายามไปกระทืบให้มันลงออกนอกช่วงไป
อืม
เออในก็ก็คือหุ้นจีนเนี่ยไอ้ลักษณะการลงของต้นปีอ่ะมันมีเรื่องนี้มันมีข่าวมาเลย มันเป็นลักษณะการลงที่มัน against พื้นฐานจริงไงณเวลานั้นเนี่ยมันต้องตัดสินใจนะโอ้โหลูกค้าผู้ลงทุนเนี่ยกำลังโอ้โหโอดโอยมากแล้วก็แบบเฮ้ยสามปีแล้วทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางคนเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวก็จนแบบเอ้ยไปแล้วไม่เอาหุ้นจีนแล้วถูกป่ะ
อืม
นั่นคือ bottom เพราะจังหวะลงจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ไอ้จังหวะสุดท้ายที่มันลงมาเพราะว่าเหมือนโดนปล้นเนี่ยไอ้เรื่อง complex return เนี่ยนะ
อืม
ผมไม่ได้กล่าวหาอะไรใครนะอย่าไปย้อนดูได้นะเดี๋ยวมาอะไรผม
ครับ
ก็เนี่ยมันลงไปแบบนั้น against พื้นฐานในขณะที่มาตรการต่างๆเนี่ยมันสะสมมาตั้งนานแล้ว แม้มาตรการกระตุ้นมาตรการผ่อนคลายต่างๆเนี่ยมันรอผลอยู่
อืม
แล้วมันโดนไอ้เรื่องนี้เรื่องทางเทคนิคเนี่ยมันกระทืบลงไปทำให้คนเนี่ยขาดความเชื่อ แต่ปรากฏว่าถ้าคุณรอเวลาอีกนิดนึงอ่ะไอ้ผลจากมาตรการมันก็เริ่มออกมาแล้วไงตัวเลขเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นไง
อืม
ใช่ป่ะตัวเลขเศรษฐกิจที่มันที่มันดีขึ้นเนี่ยแล้วก็มาตรการหลังๆเนี่ยอาจจะมาปิดท้ายมาตรการหลังๆเนี่ยจนพอตัวเลขมันเริ่มดีขึ้นนักลงทุนตีความมาตรการไปในทางที่ดีขึ้นสิ่งที่คนรอคอย
อืม
มาตรการกระตุ้นเนี่ยคุณอย่าไปไอ้กระตุ้นไอ้ supply อะไรมากคุณช่วยแต่ supply เงินมันก็ฝืดใช่ไหมสินค้ามันก็ oversupply คนอื่นเขาก็บ่นเขาก็บินไปหาคุณว่าเฮ้ยคุณอย่า คุณอย่า flood market ด้วย supply ของคุณมาก หลังๆเนี่ยมันมีมาตรการกระตุ้น demand และจุดสำคัญเนี่ยไม่กี่สัปดาห์เนี่ย คือมาตรการอสังหาไง มันเป็นการที่ประกาศแบบไม่ได้ประกาศแบบครึกโครมใหญ่โตนะแต่ว่าแต่ละเมืองมณฑลเนี่ยเขาทยอยประกาศก็คืออะไร
อืม
ลด restriction หรือว่าเลิกไปเลย เลิกไอ้ข้อจำกัดในการซื้อบ้านเนี่ยเพราะว่าคนจีนย้ายถิ่นฐานแล้วซื้อบ้านลำบากใช่ไหมมันเลิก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 ไปมันเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนกับเป็นการประกาศใหญ่อะ
อืม
คนมารวมรวมกันเฮ้ยเดี๋ยวเมืองนี้ก็ประกาศเดี๋ยวเมืองนี้ประกาศมันเหมือนกับว่ามันเป็นการกระตุ้น demand โดยการปลดล็อกเพราะจีนเนี่ยมีสิ่งที่มันล็อก demand ของไอ้บ้านเอาไว้ก็คือการย้ายถิ่นฐานแล้วซื้อบ้านยาก มันปลดตรงนี้นักลงทุนเห็นตัวเลขเศรษฐกิจประกอบกัน นะแล้วก็รับมาตรการนี้ในฐานะสิ่งที่เขาต้องการก็คือนี่ไงมาตรการกระตุ้น demand ที่ฉันต้องการก็ซื้อมาเลย มันไม่ได้แค่ว่าไอ้หุ้นจีน H share หรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ China เนี่ยขึ้นมา bull market ใช่ไหม ไอ้ตัว A share เนี่ยมันมีสัญญาณมาตั้งแต่กุมภาถ้าไปดู Northbound Stock Connect เนี่ย เชื่อมตลาดเนี่ยนักลงทุนจากฮ่องกง ต่างชาติในฮ่องกงเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นในเซี่ยงไฮ้เข้าไปซื้อหุ้นในเซินเจิ้นเนี่ย Stock Connect Northbound มันเป็น net buy มาตั้งแต่กุมภามีนาเมษาสามเดือนติดแล้ว เพราะฉะนั้นมาครบทั้งหุ้นจีน A share ทั้งหุ้นจีน offshore นะ H share แล้วก็ เอ ดี อาร์ เลยเห็นว่าไอ้หุ้นจีน offshore ที่ฝรั่งเล่นเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาแรงกว่าด้วยในช่วง week สอง week ที่ผ่านมา
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนรับเนี่ยคนคนรับรู้แล้วก็รับจริงๆว่าเฮ้ยจีนรอบนี้มันฟื้นจริงเนี่ยคือต่างชาตินะครับ
อืม โอเค เนี่ยแหละที่ผมจะถามพี่ณัฐะต่อว่า ตอนแรกถามพี่ณัฐะว่า เฮ้ย รอบนี้เนี่ย upside ที่พี่ณัฐะบอกว่ามันมหาศาลเนี่ย มันไปได้ไกลแค่ไหน คือหุ้นจีนเนี่ยจะถึงขั้น กลับไปถึง high เดิมได้ไหม เพราะสมัย high เดิมเนี่ย ทั่วโลกอะครับ ลงทุนในหุ้นจีนแล้วมองเห็นอนาคต แต่วันนี้ต่างชาติเนี่ยถอนออกไปเยอะมากนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าแรงดันจาก flow เนี่ย มันจะช่วยทำให้หุ้นจีนที่คำว่าฟื้นเนี่ยมันกลับไปได้ถึงจุดนั้นไหม หรือมันอาจจะแค่แบบขึ้นมากลางๆ แถมยังมีอีกเรื่องคือ อ่า เข้าใจว่ารายย่อยจีนก็โดนห้าม leverage เยอะเดินมาพี่ณัฐะในจุดนี้ ก็เลยมีหลายๆเรื่องว่า flow เนี่ยมันจะดันได้ขนาดไหน แต่เมื่อกี้คำตอบแรกที่ณัฐะบอกวันนี้ ต่างชาติกลับมาจริงใช่ไหมครับ ขออนุญาตย้ำจุดนี้ก่อน มีต่างชาติกลับมาจริง
จริงครับไปดู Northbound Stock Connect Net Buy สามเดือนติดนะนี่คือคนต่างชาติเข้าไปซื้อ
อืม
A share นี่คือซื้อ A share นะส่วนส่วนส่วนหุ้น
แล้ว
offshore
อืม
เอ ดี อาร์ H share ฮ่องกงเนี่ยคุณเห็นอยู่แล้วถูกปะ แต่ว่าต่างชาติซื้อ
อืม
A share เนี่ยไปดู Northbound Stock Connect Net Buy สามเดือนติด
อืม อ่ะ แต่ว่ากลุ่มต่างชาตินั้นนะครับ เป็นกลุ่มนักลงทุนใหญ่ไหม แล้วเหมือนกับว่า Ray Dalio หรือแม้แต่ Warren Buffett อย่างเงี้ย คือ Warren Buffett เขาก็ยัง ตอบชัดเจนในงานประชุมผู้ถือหุ้นนะว่า เขายังไม่คิดกลับจะไปลงทุนหุ้นจีนเพิ่ม วันนี้มีแค่ บี วาย ดี ก็ trim ออก แล้วไม่ได้เข้าเพิ่ม อันเนี้ยพี่ณัฐะมันใช้เป็น indicator ได้ไหมว่านักลงทุนสหรัฐก็ยังไม่มั่นใจกับจีนกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในหรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐ อืม ขอ ขอ ขอนักลงทุนใหญ่หน่อยพี่ณัฐะ
ครับ
จะกลับเข้ามาไหม
อ่าเราดูเราดูหลายอย่างประกอบกันนะ เอางี้ด้วยความเคารพนะผมไม่มีปัญหาอะไรกับกับบัฟเฟตนะ
อืม
คือแกก็ไม่เล่นหุ้น เอ ไอ ถูกปะล่ะ
อืม
ก็น่าจะเป็นคำตอบนะเอาสั้นๆสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะเราดูหลายๆอย่างเราดูหลายๆปัจจัยประกอบนะสิ่งที่แกพูดก็น่าฟัง
เออ
ถูกไหมแล้วก็จังหวะที่แกขายอย่างเช่นเอ่อ เอ่อชาลีมังเกอร์ผู้ล่วงลับใช่ไหมตอนที่แกขาย
ครับ
แกขายอาลีบาบาออกไปก็คือมันก็มันก็เป็นมันก็เป็นอะไรที่มันลงต่อถูกไหม เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมีทั้งอะไรที่มันตรงทิศกับอะไรที่มันไม่ไม่ตรงทิศทางอยู่แล้วนะเราก็เราก็รับฟังไว้
อืม
นะก็ถ้าเกิดว่าอาจจะบอกว่าเรดาริโอแกก็แบบอ่าอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วหรือแกจะทำธุรกิจที่นั่นหรืออะไรอย่างเนี้ยนะ แต่ละคนก็อาจจะมี
อืม
bias ส่วนตัวแล้วก็มีถึงไม่ bias ก็ยังมีมุมมองส่วนตัวที่อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ นะอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็รับฟังไว้ ถ้าเกิดว่าจะถามเรื่องของกลุ่มนักลงทุนที่จะเข้าไปก็ถ้าผมดูในผมก็เป็นหมู่อยู่ในหมู่สถาบัน
อืม
สถาบันใหญ่ๆก็คืออัปเกรดหุ้นจีนขึ้นมานะอาจจะมีข้อถกเถียงว่าเออมันก็เคยอัปเกรดมาในช่วงสามปีที่ผ่านมาก็อัปเกรดเป็นช่วงๆอ่ะ นะพอเห็นมันขึ้นก็อัปเกรดไงใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ปัจจัยพวกนี้มันบอกยาก
อืม
มันบอกยากจนกระทั่งมันขึ้นมาแหละคุณจะรอไหม คุณจะรอหลักฐานไหม นะหรือว่าคุณจะใช้มุมมองเออก็คือเราอยู่กับราคาและเวลานอกจากเหตุผลพวกนี้นะ คือมันมีอีกสองอย่างซึ่งอยู่ในกราฟที่คุณดูทุกๆวันเนี่ยก็คือราคากับเวลา แล้ว <coughs> นะราคามันลงไปอยู่ข้างล่าง <coughs> ขึ้นมา
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ข้างล่างใน time frame ของสามปีห้าปี ถูกป่ะ แล้วเวลาก็คือสามปี
อืม
อ่ากับเหตุผลต่างๆนานาที่ว่ามามันพอไหมที่จะให้คุณซื้อ
อืม
เออนอกจากเหตุผลที่ว่ามามีราคากับเวลานะ ซึ่งมันเห็นคาตาเลยว่ามันเป็นอะไรยาวมากต่ำมากพอไหมกับเหตุผลที่ว่ามาที่คุณจะซื้อ
อืม โอเค ได้ครับพี่ณัฐผมว่าน่าจะครบถ้วนนะครับมุมมองจีนเพื่อนเพื่อนๆยังไม่ได้ถามเรื่องจีนขึ้นมานะครับมีคำบางคำถามเกี่ยวกับสหรัฐนะครับเดี๋ยวผม
คืออย่างนี้ไอ้จีนเนี่ย ที่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ผม อ่าก็ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะมันมีหลายตัวอย่างแล้วก็แต่ละตัวอย่างมันเอามาเอามาใช้แบบได้ไม่ไม่ complete อยู่แล้ว คืออย่างอเมริกาเนี่ย ช่วงแฮมเบอร์เกอร์มันคือวิกฤตมันมาจาก subprime ถูกไหมคืออสังหา
อืม
อสังหาฟองสบู่แตก ใช่ไหมแล้วก็ต้อง เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยอเมริกาเข้าสู่ phase ใหม่คือ New Normal นะตอนนั้นเอลเอเรียนเขาเป็นคนตั้ง
อืม
New Normal ของอเมริกาหลังแฮมเบอร์เกอร์คืออะไร เอ่อเงินเฟ้อการเติบโตดอกเบี้ยต่ำยาวนานใช่ไหม พอต่ำยาวนานปุ๊บมันเกิด winner ขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นบริษัทที่คุณเติบโตอยู่แล้วไม่ได้เป็นอสังหานี่ไม่ได้เป็นอะไรที่คุณต้องเข้าไปช่วย เขาได้ดอกเบี้ยต่ำยาวนานนะเป็นแต้มต่อ ยาวนาน
อืม
ถูกไหมมันก็โตแบบยาวเลยได้ทั้งต้นทุนเงินทุนที่ต่ำนะแล้วก็ได้ทั้ง valuation ที่สูงขึ้นด้วยเพราะว่าคนต้องการ growth คนก็ให้
อืม
value กับคนก็ให้ให้ราคากับหุ้น growth หุ้น quality สูงมาก นะแล้วก็ไล่ซื้อกันไปเรื่อยๆตัวเลือกก็อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าบริษัทที่คิดว่าจะยืนระยะบริษัทที่คิดว่ามีคุณภาพสูงแล้วก็มีการเติบโตเนี่ยอาจจะมีมันไม่ได้ทั้งตลาด
ครับ
ยี่คุณคิดสามารถตลาดมันจะขึ้นไปเลยหรือเปล่าผมไม่คิดว่าตลาดมันจะขึ้นไปได้แบบทั้งตลาดง่ายๆนะ มันคงไม่ใช่การขึ้นแบบไอ้นั่งดู index ว่ามันจะขึ้นไปที่ที่เดิมเมื่อไหร่ เพราะมันมีหุ้นอย่างตอนนี้ก็มีหุ้นบางตัวแล้วที่มันขึ้นชนะตลาดเยอะแยะ เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้ก็คล้ายๆกับ
อืม
อเมริกาแหละหรือว่าหลัง crisis เนี่ยไอ้ index มันอาจจะดูว่าว่าแรงในช่วงแรก แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย นะไอ้ปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันมันทำงาน ผมเชื่อว่าจีนเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่คล้าย
อืม
กับอเมริการอบนั้นก็คือ การเติบโตก็จะต้องต่ำลงถูกไหมครับเดี๋ยว จี ดี พีจีนก็จะต้องต่ำกว่า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใครก็รู้โครงสร้างประชากรเป็นอย่างนี้ด้วยไอ้เศรษฐกิจมันใหญ่ขึ้นเป็นอย่างนี้มาชัวร์ใช่ไหมการเติบโตต่ำต่ำลง เงินเฟ้อต่ำไหม จีนเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรนี่เงินมันฝืดนะ เพราะอะไรทำอะไรนี่เงินมันฝืดนะเพราะมัน
อืม
over supply เพราะว่าดีปัญหา demand นี่ถ้าไม่กระตุ้น demand นี่มันแบบ excess saving เป็นปกติ
ครับ
ด้วยโครงสร้างเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วแล้ว supply มันโตโตเอ่อเยอะกว่า demand อยู่แล้ว ถ้าไม่ทำอะไรจีนมันเงินมันฝืดนะ เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรหน่อยเงินเฟ้อมันก็คือยังต่ำอยู่เป็นเงินเฟ้อต่ำเป็น disinflation เงินเฟ้อต่ำยาวนานไหมดอกเบี้ยเป็นไง
ครับ
จีนจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ มีปัญญาที่จะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่
อืม
ดอกเบี้ยก็ต่ำยาวนานไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจีนคล้ายๆกับอเมริกา New Normal สมัยหลังแฮมเบอร์เกอร์ดอกเบี้ยต่ำยาวนานไปหาดูสิ
อืม
บริษัทอะไรที่คุณจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำยาวนาน มันมีอะไรที่ดีอยู่แล้วแล้วมันกลับได้ดอกเบี้ยต่ำมันเหมือนได้แรงกระตุ้นที่เกินปกติอ่ะ ไอ้บริษัทพวกนั้นเนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งตลาด
อืม
แล้วนักลงทุนก็รู้fund manager ก็รู้เขาแห่เข้าไปซื้อหุ้นกลุ่มเดียวกัน ไอ้หุ้นกลุ่มอย่างเนี้ย มันจะไปได้ดี ถ้าเกิดเราเอาโมเดลของ อเมริกาหลังแฮมเบอร์เกอร์หุ้นกลุ่มอย่างเนี้ยเอาง่ายๆสไตล์ที่ผมคิดว่าใช่ก็คือ quality and growth ถือว่าหลังแฮมเบอร์เกอร์เรา
ขเนี่ยครับพี่ณัฐะแนะนำ sector ได้เลยครับ
quality growth
ของจีนในรอบนี้เนี่ย
sector ตอนนี้มีข่าวว่า hedge fund เข้าไปไล่ ก็คือพวกพวก consumer แล้วก็ tech อะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกับที่มันไล่เจ็ดนางฟ้ากันน่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมตอนนี้เพราะความไม่แน่นอนเรื่องการเติบโตมันมีเยอะ
Consumer แล้วอะไรไหมครับ
แต่ผมรู้ว่า
Consumer กับ
consumer discretionary อย่างเนี้ย
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีอ่าช่วงเวลานี้เลยนะ
กับเทคโนโลยี โอเค
มันเห็นข่าวว่าเออ hedge fund เข้าไปไล่ มันไม่ยากเพราะว่า
โอเค
ความไม่แน่นอนเรื่อง growth แบบ broad growth เนี่ยมันมัน inclusive growth อะไรเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนเยอะคุณต้องหาอะไรที่มันคิดว่าเฮ้ยมันโตแน่เอาก่อน นะจนกว่า valuation มันจะตึง แล้วก็มีคุณมีความเชื่อมั่นมากขึ้นคุณว่าไปหาอะไรที่มัน lower quality เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอะไรอะไรที่
อืม
quality ก่อน มันดูไม่ยากนะฮะในใน early recovery คล้ายๆกับอเมริกาคล้ายๆกับตลาดอื่นนะครับ ไปอะไรที่มัน quality สูงไว้ก่อน quality growth style น่าจะน่าน่าจะเป็นอะไรที่win ในช่วงแรกนี้
อืม Quality Growth Style อา โอเค
quality growth ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ
นะครับ
ก็เนี่ยเอ่อ consumer discretionary technology communication service ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเอาสาม sector ที่เป็น quality growth ของอเมริกาแล้วก็นำด้วยสามอันนี้
โอเค
ของจีนก็อาจจะไปดูรายละเอียดว่ามันยังมีอะไรอีกไหม แต่เป็น quality growth style ก็ได้ดี
อืม